โอ้ย ฮ้องคักฮ้องแน่แท้น้ออึ่งอ่าง ได้ยินไหม เสียงอะไรลูก <laughs> ร้องตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะ จน8 โมงเช้ายังไม่หยุดร้องเลย เสียงอึ่งอ่างฮ้อง แดดเต็มฟ้านี่แห่งอึ่งฮ้อง <laughs> เสียงแอร์ดังค่ะ แอร์มันดัง ออกมาข้างนอกระเบียง เมื่อคืนฝนตกแฮงค่ะ อึ่งก็เลยฮ้อง ฮ้องแต่ทุ่มหนึ่ง ตกแฮงแต่ทุ่มหนึ่ง ตกเบิดคืน จักเสียงอึ่งจักเสียงแอร์เด้อค่ะ เสียงดังไปหน่อยก็ขอโทษเด้อค่ะ แอร์เครื่องนี่มันดัง เวลาเปิดแล้วดังแฮง นี่ออกมาข้างนอกก็ดีใจ กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นี่ เสียงแอร์ดังดังค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ จักว่าอึ่งฮ้อง จักว่าเสียงแอร์ พาลูกสาวออกมาสูดอากาศ แดดเต็มฟ้าแต่ว่าอึ่งอ่างฮ้อง <laughs> อึ่งกรุงเทพร้องจั่งซี้แหละ ร้องจน9 โมง 10 โมงก็บ่เซาร้อง แดดร้อนปานใดก็ร้อง บ้านเราคันว่าแจ้งออกมานี่เซาร้องแล้วเนาะ สิร้องช่วงฝนตก อันนี้ฝนบ่ตก ตกตั้งแต่มื้อคืนนี่ก็ยังร้องบ่เซาอยู่ ฟังเสียงอึ่งอ่างร้องนะลูก ร้องดังมากเลย